สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องคลิปนี้จะพาพี่น้อง ไปเบิ่งมาลัยอีหล่าว่าหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตคลิปจากช่องพ่อเอกเด้อแม่หน่อยเด้อมา reaction สู่พี่สู่น้องเบิ่งว่ายอด มาลัยอีหล่าสิหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะสิอลังการขนาดใดเอ้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมคลิปพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อนี้ก็ วันที่ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่กันยายน เป็นมื้อเปิดฤดูกาล ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับมาลัยสำหรับฤดูกาลนี้ครับ อันนี้บ้านฮัก บ้านฮักลิงหน่อยครับ ครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นมาลัยจาก FC พลังเงียบ ทาง ช่องพ่อกันชัยครับเป็นไลฟ์สด ตัวนี้เป็นมาลัยล้านครับ ตัวนี้เป็น แบ่งพันแบ่งหาลอยครับ มาลัยล้าน ส่วนฝั่งนี้ก็ มีพวงใหญ่อีกพวงหนึ่งครับแต่ตัวนี้เพิ่น ขอเป็นเสื้อร์ไผ่ครับ ตัวนี้ เพิ่นเพิ่นยังบ่ทันให้เปิดเผย ตัวนี้ก็เป็นพวงเท่าใดก็หาหมื่นเนาะ พวงหาหมื่นครับตัวนี้ แล้วก็พวงย่อยๆนี่ครับ เอาพอลุงลอง
เห็นไหม เอาหอยมัน
เออเอาหอยไว้ก่อนตอนนั้น อันนี้แม่เรนูพ่อธนาวุฒิพ่อพุทธพ่อสมบูรณ์พ่อสุภกรพ่อเกศรแม่สุลักษณาครับนี่พวงหนึ่ง เดี๋ยวให้เพื่อนอ่านอ่านบ่ทัน <laughs> นี่ครับอีกพวงหนึ่งครับ นะ
ก็เลยเด็ด
จะย่อยทีละพวงครับ นี่แม่สถาพร
โอ้ ออดซอนเนาะพี่น้องเนาะหลายคักหลายแหน่เออ
อันนี้แม่ลินดา
บ่ต้องพูดถึงพวงมาลัยอีหล่านี่ เออก่อนอื่นก็ขอบคุณคลิปจาก
ถ่ายเป็นปลายเป็นอะไรดอกเป็นเบิ้ง
พ่อเอกแม่หน่อยเด้อมา reaction สู่พี่สู่น้องเบิ่งพอ พอดีใจเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แม่ฮักโตเกียวครับ แม่โสพิน
โตเกียวไปญี่ปุ่นมานั่นว่าไปขอเรา
แม่นแม่นอยู่ญี่ปุ่นเพิ่น
อ๋อ
แม่รัศมี
ครับ
ครับ ถ้ามันหอยบ่เบิดก็เอาไว้ทั้งคุณก็ได้เด้อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหญ่เขาก็คือคือ
เออเออม้วนนั้นค่อยขี่อีกทีนึงครับ แต่การสิมีพ่วง ย่อยๆอีกนี่ครับ เดี๋ยวทายให้ พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นได้เบิ่งครับ นี่ครับ พ่อนรงค์ พ่อวิรัต แม่นาง แม่นัทธิการ ครับ อันนี้ของ พ่อใหญ่คำผานครับช่องมังกรอีสาน พ่อคำผาน
มาเรื่องเดียวกันเนาะ
เออ <laughs> อันนี้แม่แพรพันธุ์ ครับ
อ่านถึงเลย
พ่อฮักโคราชครับตัวนี้
เพียพันธุ์มันยังเพียพันธุ์เพียพันธุ์
อันนี้พ่อเสวียนครับแม่พันนีจันทนามครับ
โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้ก็แม่ลุงนอร์เวย์ครับ
แต่ของยายไลก็ล้านหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเอาพ่วง
อันนี้ก็รวมกันน่าสิหลายแสนอยู่พี่น้อง
อันนี้ครับบ้านฮักฟ้าใสครับ เอาที่ร้านก็ได้
ว่าไม่พูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละเอาท่านทีก่อนก็ได้
อ่าหยิบดิ
ค่อยๆก็ได้นะ
มาทางผมนะ
อันนี้บ้านฮักต่างแดนครับ บ้านฮักต่างแดน อันนี้มาไล่ทิปช่อง ที่เพื่อนโอนมาทางช่องบาวโทนครับ รวมกันอยู่ในนี้ครับ
ส่วนใหญ่
ครับพวกนี้ก็ หลายอยู่
ต่อไป
อันนี้บ้านฮักครับ ของบ้านฮัก บ้านฮักน้องหญิงเพชรบ้านแพง นี่ครับพ่อฮักสุรินทร์ พ่อฮักสุรินทร์ครับตัวนี้
วัดสุรินทร์ ต่อไป
อันนี้เป็นมาลัยรวมครับ ของทางเพจมันบอ รวมเลย ครับทางพ่อแม่องค์หญิงแฟนเพจครับผู้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ เดี๋ยวสีเวลาโพสก็จะไล่ซื้อทีหนึ่งครับตัวนี้
พวงมาลัยอีหล่านี่โอ้หลายคักพี่น้อง
รวมกันกับ ทางเพจ
รวมแล้วคิดว่าบ่น่าต่ำแต่ล้านสี่ล้านห้าพี่น้อง เปิดฤดูกาลอีหล่า
อันนี้พ่อ
โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
อิบรอแฮม อิบรอแฮม
เอาท้ายคลิปแล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่การติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แม่อมรรัตน์
สวัสดีครับ